แผ่เมตตาอย่างไรให้ได้บุญ ได้บุญทั้งผู้รับและผู้ให้ การแผ่เมตตานั้นมีรูปแบบหลายวิธีการ ซึ่งที่โบราณแผ่ๆกันมานั้นก็คือ แผ่ไปไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณการ เช่นว่าสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อันนี้ก็กว้างนะครับ อันนี้ก็กว้าง ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าการแผ่เมตตานั้นก็คือการให้ ลองมาถามย้อนถามตัวเองก่อนว่า เรามีอะไรให้เขาบ้าง เช่นเราจะให้เงินคนอื่น เราต้องมีเงินในกระเป๋า อะไรประมาณนี้นะครับ จึงจะเกิด จึงจะได้บุญตามที่ ตามที่ ประสงค์ไว้ การแผ่เมตตานั้นก็คือ การปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข และ เมื่อแผ่ไปแล้วผู้อื่นก็มีความสุขตนเองก็มีความสุขด้วยได้บุญด้วย เพราะฉะนั้น การที่อยู่ดีๆบุคคลจะมีเมตตาต่อบุคคลอื่นนั้น เป็นไปได้ยากมาก เป็นไปได้ยากที่สุด โดยเฉพาะคนที่ไม่ชอบหน้ากัน จะแผ่อย่างไรก็ ไม่เกิดผลนะครับ เนื่องจาก เนื่องจากว่ามันไม่มีอะไรจะให้ ไม่มีอะไรจะให้กัน การให้ในที่นี้ก็คือบุคคลจะต้องมี สมาธิ ต้องมีสมาธิ ก็คือจะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่ง ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี้จะด้วยจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็ดี ทำให้มากแล้ว เมื่อเกิด สมาธิแล้ว เมื่อเกิดสมาธิขึ้นมาแล้ว สมาธิตัวนี้จะมีพลัง จะมีความสงบ จะมีความร่มเย็นเป็นสุข จะมีความ เบิกบานในจิตใจของผู้นั้น จะมีความตื่น จะมีความสว่างไสวในจิตใจของผู้นั้น และจะมีเมตตาโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะมีเมตตาโดยอัตโนมัติ ต่อเพื่อนร่วมโลก ต่อเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ก็จะมีเมตตาโดยอัตโนมัติ เมื่อ มีสมาธิ ซึ่งเราปฏิบัติให้เกิดแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ ปฏิบัติสมาธิในด้านจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือระวังจิตของตนเอง ไม่ให้สอดสายคิดไปในทางชั่วร้าย ไม่ให้ไปกอบโกย สิ่งที่ เป็นอกุศลเข้าสู่จิตใจ เช่นการอิจฉาริษยาผู้อื่น อันนี้ก็เป็นการที่เรียกว่า จิตใจเราไปสอดส่ายเอาความ เอาบาปเข้ามาสู่ตนเองไม่เกิดประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่ก็บุคคลผู้ซึ่ง อาฆาตพยาบาทปองร้ายผู้อื่นอันนี้ก็เป็น สิ่งที่ไปกอบโกยเอาบาปประกรรมมาให้กับตัวเองโดยโดย โดยไม่มีประโยชน์นะครับอันนี้ก็คือว่า เราจะต้องระวังจิตของตนเองไม่ให้เกิด ไม่ให้เกิดบาปนะอันนี้ก็เรียกว่าระวังจิตของตนเองไม่ให้สอดส่ายไปสู่บาปนั่นเอง เมื่อเรา ควบคุมจิตได้แล้วเมื่อเราระวังจิตได้แล้วเมื่อเราประคับประคองจิตได้แล้วจิตก็จะเป็นกุศล พอจิตเป็นกุศลจิตก็จะเป็นสมาธิพอจิตเป็นสมาธิถือว่ามีแล้วอันนี้ถือว่ามี มีทรัพย์แล้วทรัพย์ก็คือ ทรัพย์ก็คือสมาธิ ทรัพย์ก็คือบุญญฤทธิ์ที่จะให้กับบุคคลอื่น อันนี้คือบุญญฤทธิ์ที่จะให้กับบุคคลอื่นได้ เพราะฉะนั้นถือว่าเรามีแล้วเมื่อมีแล้วจึงแผ่เมตตาไปหาผู้อื่นได้ จึงแผ่เมตตาไปให้กับบุคคลอื่นบุคคลอื่นก็จะได้รับบุญที่เราแผ่ไปให้นั้น อันนี้ก็เป็นบุญญฤทธิ์ที่เกิดจากสมาธินั่นเอง ต้องเกิดจากสมาธิต้องเกิดจากสัมมาสมาธิเพราะสมาธิจะมีพลังมากสมาธิหนึ่งมีความสงบร่มเย็นภายในจิตใจสอง มีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเป็นผู้ตื่นอยู่ตลอดเวลาสามก็มี เป็นสิ่งที่เรียกว่า เป็นนิโรธ การสงบนิ่ง สงบนิ่งอยู่ในสมาธิ และมีความสว่างไสวอยู่ในจิตใจมีความสุขมีความเบิกบานอยู่ในจิตใจอันนี้ก็คือ สิ่งที่เกิดขึ้นจากสมาธิ เมื่อสมาธิมีแล้ว ก็สามารถแผ่เมตตาให้ผู้อื่นได้อย่างอัตโนมัติและ เป็นสิ่งที่มี เป็นสิ่งที่ควรให้กับบุคคลอื่นเช่นพระพุทธเจ้า เอ่อเห็นช้างนาราคีลิงเดินมา จะทำร้ายพระพุทธเจ้าก็แผ่เมตตาไปสู่ช้าง นาราคีลิงนั้น ช้างนั้นเมื่อได้ รับการเมตตาได้รับการแผ่เมตตาจากพระพุทธเจ้า ช้างนั้นก็หยุด หยุดพยศหยุดพิโรธ หยุดดุร้ายอันนี้ถือว่าพระพุทธเจ้ามีแล้วพระพุทธเจ้ามีบุญญฤทธิ์ที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือให้ให้ช้าง นาราคีลิงนั้น เมื่อช้างได้รับแล้ว ช้างก็เกิดบุญ เมื่อเกิดบุญช้างก็หยุด หยุดจากการพยศ หยุดจากการทำร้ายทั้งหลายทั้งปวง อันนี้ถือว่าเป็น ถือว่าเมื่อเราจะให้อะไรกับบุคคลอื่น ต้องถามตัวเองก่อนว่าเรามีหรือยัง ถ้ายังไม่มีให้ไปก็บอกว่าจะให้ แต่ก็ไม่ได้ให้ แต่ก็ไม่เกิด ไม่ได้เกิดผลอะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีสมาธิซะก่อนจึงจะให้ จึงจะแผ่เมตตาให้กับบุคคลผู้อื่นได้อย่างสมบูรณ์แบบ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการแผ่เมตตา